ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โยธา
แม่พวกเราอยู่ที่นี่แล้วมีความสุขมากนะไม่ต้องมายุ่งดีที่สุด
ร้องไห้ออกมาได้เต็มที่นะ
มึงจะไปเฮี้ยอะไรวะฮะ
เราเลิกกันเถอะก้าว
ถ้าคืนนี้กูขอให้มึงไม่ไปได้ไหมอะกูไม่อยากให้มึงไปทำเรื่องไม่ดีอีกแล้วอะ
กูอยากให้โยธากลับมาเป็นโยธาที่กูรู้จักตลอดเวลาเลย
ทำอะไรของมึงเนี่ย ขอโทษ
มึงชอบทะเลปะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ความชอบตัวเองไม่รู้ได้ไง
ไม่รู้ว่า ความรู้สึกชอบมันเป็นยังไง
ไม่เห็นยากเลย ก็คงจะเห็นแล้วมีความสุข มองแล้วไม่เบื่อ
งั้นก็คงชอบ
เคยคิดมันว่าชีวิตของฉันขาดอะไร
กูก็ชอบทะเลเหมือนกัน
แต่ละวันรู้สึกไร้จุด
กูก็ชอบ
เพียงแค่ความเหงา จนเราได้พบกัน
จากคืนวันธรรมดากลายเป็นพิเศษขึ้นมา
จากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาว
จากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาที ในวันนี้ เพราะเธอนั้นเข้ามา ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป เติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจ เธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหน แค่เพียงเธอเข้ามา ช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfect แค่เพียงเธอเข้ามา ช่วงเวลาทุกนาทีก็มีความหมายทำให้โลกใบเดิมดีกว่าเดิมเธอเติมเต็มเธอเติมเต็มให้ชีวิตครบทุกอย่างกว่าที่เป็นเธอทำให้ในวันนี้ perfect ทุกๆวินาทีเดินเร็วขึ้นทันใด เพ้อไปแค่แป๊บเดียววันๆก็ผ่านไป แค่มีเราข้างกันแค่มีเธอข้างๆฉัน จากคืนวันธรรมดากลายเป็นพิเศษขึ้นมาจากท้องฟ้าที่อ้างว้างมองไปกลับมีแสงดาวจากชีวิตที่ลำพังถูกโอบล้อมด้วยความหวังทุกนาที ในวันนี้ เพราะเธอนั้นเข้ามา ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไป เติมช่องว่างที่มีอยู่ในใจ เธอช่วยสอนให้ฉันมองเห็นความรักที่ไม่เคยเห็นที่ไหนเธอทำให้ในวันนี้ perfect เธอทำให้ในวันนี้ perfect
คือถ้ากูไม่รู้เนี่ยนะกูจะแกล้งไม่ล็อกห้องให้มันเข้ามานอนด้วยกันทุกคืนไหมฮะไม่เห็นกูโง่หรืออะไรเนี่ยแล้วเดี๋ยวมึงดูเพื่อนมึงนะเว้ย บอกว่างอนแล้วเดี๋ยวก็ไปเที่ยวทะเลกับมันกูนี่เห่าเป็นหมาเลย เอา อเมริกาโน่เย็นครับ ติวอยู่เหรอ
พี่จำผมได้ด้วยเหรอครับ
จำได้ดิ ก็น้องคนที่ดูเซ่อๆแล้วก็โดนกูชนจนล้มอ่ะ
งั้นน่าจะผิดคนแล้วล่ะครับผมจำได้ว่าไม่ได้ขนาดนั้น
กูล้อเล่น
อ๋อ
พี่ชื่อไฟฟ้านะ
อ๋อครับ
คือ กูหลอกถามชื่อมึงอยู่คือ มึงไม่รู้เลยเหรอ
ผมชื่อวายครับ
เจอกันปีหน้านะไอ้รุ่นน้อง
รถมาแล้ว ผมไปก่อนนะครับ
นี่ ใบเก่าใช้ไปยัง
ใบเก่า
ก็ใบที่กูติดสติกเกอร์ให้
พี่จำได้เหรอครับ
จำได้ดิ ทำไม ดีใจเหรอที่จำได้
เออเปล่าครับ
แล้วสรุปใบเก่าใช้ไปยัง
ยังเลยครับ
แล้วทำไมไม่รีบใช้ เดี๋ยวมันก็หมดเขตหรอก
มันมีอายุ1 ปีผมกะว่าถ้าสอบติดมหาลัยนี้จะไม่ได้เป็นรางวัลให้ตัวเองครับ
น่าสนใจนะ อย่าลืมชวนกูด้วยนะ
ต้องชวนพี่ด้วยเหรอครับ
เอ้าชวนดิ มึงอย่าลืมนะว่าสติ๊กเกอร์ใบหนึ่งเนี่ยเป็นของกู
อ๋อ จริงด้วยครับ
งั้น อย่าลืมชวนกูด้วยนะ กูอยากเป็นคนแรกที่แสดงความยินดีกับมึง
ครับ
ไหนคนไหนสายรหัสเทวดา
ผมครับ
แล้วมึงมาทำไม
คือว่า
พี่ตะวัน อย่าไปแกล้งน้องสิครับ น้องกลัวหมดแล้วเนี่ยดูดิ
เออพี่ แล้วนี้พี่ไม่เปิดร้านเหรอ กูย้ายร้านไปหน้าแล้วอะ นี่กูมาทำธุระแล้วก็พักผ่อนเฉย
น่าเลยเหรอครับ น่าไปจัง
ครับ
มีคู่ให้ใส่ยัง
ยังเลยครับ
กูที่พามาด้วยคือใช่นะ
น่าจะเข้าใจผิดนะครับ
กูว่ากูมองไม่น่าผิดนะ มีแต่พวกมึงอะที่น่าจะเข้าใจผิดอยู่
ขอบคุณครับ
เย้ ได้ Verify นะโยธาทีนี้ก็เป็นสายรหัสเทวดาเต็มตัวละ มา ชนหน่อย ชน ชน อย่ากินเยอะนะเว้ย เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง
พี่อางมาจุ๊บๆหน่อยเร็ว
ดึกมากแล้วอะ แยกย้ายไหมล่ะทุกคน
ง่วงยัง
นิดนึง
มึงอย่าลืมมาอัปเดตกูด้วยนะ ว่ากูหรือพวกมึงที่เข้าใจผิด
เฮ้ยยังไหวอยู่เลยโอ้ไม่กินต่อวะ เฮ้ย โยธา พระอาทิตย์ขึ้นริมทะเลที่นี่สวยนะเว้ยถ้ายังไหวกันอยู่ก็อยากให้รอดูส่วนพี่เคยดูแล้ววะ ขอบาย
ถ้างั้นแยกเลยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเช็คเอาท์เลยนะ
ได้ครับ
สวยจริงๆนะเว้ยไหวก็รอดูนะ
บีเกิล ลองดูพระอาทิตย์ขึ้นกันไหม ขอโทษที่ทำให้มึงเสี่ยงอันตรายวันนั้นนะ
ไม่เป็นไร
กูไม่รู้ว่า จะทำยังไงให้เราสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิม มึงมีอะไรจะถามกูไหม
ถ้าสิ่งที่กูอยากถาม เป็นสิ่งที่มึงไม่อยากบอก กูคงจะเสียใจกว่าเดิมดิ
วันนี้กูจะตอบทุกเรื่อง
กูเห็นมึง จูบกับพี่ว่า
วอลลี่เป็นแฟนเก่า เราสนิทกันหลังจากที่ พี่วาเลิกกับแฟนคนแรก พี่วาเข้าใจดี เข้าใจกูทุกอย่าง หลังจากนั้นเราก็เลยตัดสินใจคบกัน นั่นเรียกว่าความรักหรือเปล่า กูก็ไม่แน่ใจ แต่แค่กูรู้สึกว่า เขาเป็นคนเดียวที่กูรู้สึกดีด้วยในตอนนั้นน่ะ แค่ผ่านไปปีเดียว พี่วารู้สึกว่าเรื่องระหว่างเรา มันไม่ใช่ความรัก มันเป็นความผูกพันแบบพี่น้อง ตอนนั้นกูโคตรไม่เข้าใจอ่ะ ตั้งแต่นั้นมากูก็เลยเชื่อว่าความรักมันไม่จริงเลย
ที่มึงไปที่ร้านบ่อยๆอ่ะ มึงอยากไปเจอพี่เขาใช่ไหม
ถึงจะเลิกกันไปแล้วอะ แต่แค่กูได้เห็นหน้าพี่วา แค่นั้นมันก็รู้สึกปลอดภัยแล้ว
อืม
แต่พอมีมึงเนี่ย กูไม่จำเป็นต้องไปร้าน กูแค่อยู่ห้องกับมึง กูก็รู้สึกปลอดภัย
จริงเหรอ
เรื่องของกูกับพี่วาจบไปแล้วเว้ย ตอนนี้เป็นแค่เรื่องของเรา
ตอนนี้ สำหรับมึงกูคืออะไรวะ
ไม่รู้ดิ รู้สึกแค่ว่าโคตรพิเศษเลย แล้วก็อยากอยู่ไปด้วยตลอด แต่
แต่ยังไม่แน่ใจใช่ไหม ว่าคือความรักหรือเปล่า งั้น กูจะไม่รีบเอาคำตอบจากมึงแล้วกัน ไว้มึงไปทบทวนตัวเองให้แน่ใจก่อน ว่าถ้ามันไม่ใช่อ่ะ กูก็ไม่อยากให้โลกของมึงพังลงอีก
มึงจะรอกูใช่ไหม
อืม รอ
หนึ่งวัน หนึ่งเดือน อาจจะเป็นปี
ก็รอได้
ที่นี้คือเรื่องจริงรักครั้งนี้ที่เกิดขึ้นอยากขอให้เป็นครั้งสุดท้าย แค่เธอเท่านั้นไม่ใช่ใคร แค่เธอเท่านั้นไม่ใช่ใคร
สุขสันต์วันรวบยอดวันเกิดแล้วก็รู้ไว้ว่ากูเป็นคนหนึ่งนะที่จำได้ว่าโยธาเกิด8 เมษายน
มึงเป็นคนแรกที่ให้ความสำคัญกับมัน